าน
อ๋อไม่ให้น้าเมย์นอนที่นี่ใช่ไหม
ให้แต่ว่า แล้วไม่คิดถึงแม่นะเมย์ คิดถึงพ่อนะเมย์
เหรอ
ก็เลยให้น้าเมย์กลับก่อนเดี๋ยวค่อยมานี่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่เหรอ เหรอครับ
แต่ให้น้าวันมานอนนี่
เอาแล้วน้าไม้ไม่คิดถึงยายค้างกับตาตัว ทำไมอ่ะ
ให้พ่อแม่อยู่เป็นเพื่อนหนู
ใครอยู่เป็นเพื่อนหนู
นะเมย์
ก็หนูเบื่อนะเมย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่เบื่อ
แล้ววันนั้นทำไมถึงเบื่อนะ
วันนี้ไม่เบื่อ
วันนั้นทำไมหนูถึงเบื่อนะเมย์อยากรู้
น้าเมย์ดื้อ
ดื้อยังไง
สงสัยจะไม่รู้อะไรเหรอ
แล้ววันนั้นให้ใครนอนกับหนูอะวันนั้นอะ
ก็ทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ นอนที่ไหน
ตอนที่บ้านหนู
นอนกับใคร
นอนกับหนู
แล้ว
นอนกับพ่อกับ แม่หนู
แล้วน้าเมย์ล่ะนอนที่ไหน
นอนที่บ้านน้ำไม่ดื้อ
ดื้อยังไงไม่เข้าใจ
ตอนนั้นเบื่อตอนนี้ไม่เบื่อ
มันต่างกันยังไงอะ น้าเมย์ไม่ดื้อแล้วเหรอ
ไม่ดื้อแล้ว
แล้ววันนั้นดื้อยังไงจำไม่ได้
ดูแบบ
คืออะไร
บอกให้ แกะให้หน่อยไม่แกะ
แกะอะไร
<coughs> บอกให้แกะดินปั้นไม่แกะ
มั่วตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อดินปั้นมาเลย
ตอนยังไม่ตอนนั้นยังไม่ซื้อดินปั้นมาเลยอ่ะ
ครับ
ไม่ตอนนั้นยังไม่ซื้อดินปั้นมาเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ไปกรุงเทพมะ แล้วจะไปกรุงเทพอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ไปกรุงเทพให้บ้านพาไป
ไปอีกเมื่อไหร่อ่ะ
พ่อจะไปที่รถฟินรถดิ รถไฟ รถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าข้างบนสูงสูง พ่อพาหนูไปหน่อยดิ แล้วไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม ไหนอะ
แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
พ่อไปอยู่ที่บ้านไปขับอยู่ที่ศาลนะไปขับอยู่ที่สถานีรถไฟ ขับรถไฟ เล่น ขับรถไฟเล่นบนราง
เขาให้พ่อขับเหรอ
ไม่ได้ให้พ่อเขาให้พ่อนั่ง
อ๋อรถไฟอะไร
รถไฟสกายเทรนกับรถไฟ ใต้ดิน
อ๋อรถไฟใต้ดินมืดไหมตรงนั้นอ่ะ
มืด
เพราะอะไรอ่ะ
มันไป แดดมันส่องไม่ถึงมันอยู่ใต้ดิน
อ๋อเหรอแล้วทำไมมันต้องอยู่ใต้ดินด้วยล่ะ
ก็แดดมันส่องไม่ถึงไง
ครับแล้วทำไมรถไฟต้องไปอยู่ใต้ดินนะอยู่บนดินไม่ได้เหรอ
ใช่ แต่ถ้ามันเป็นของเล่นนะอยู่บน แต่ถ้ามันอยู่บน ที่มันเป็นแต่ถ้าเป็นของเล่นนะอยู่บนดินได้แต่ถ้าเป็นของจริงนะอยู่บนดินไม่ได้ต้องอยู่บนราง
อ๋อเหรอต้องอยู่บนราง แล้วทีนี้รางอยู่ใต้ดินก็เลยต้องอยู่ใต้ดินเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเขาไม่สร้างรางบนดินนะครับ
ไม่รู้เขาต้องสร้างดินขึ้นมาแล้วก็ให้รถไฟใต้ดินวิ่งบนดิน ใต้นั้นมันมืด แต่รถไฟสกายเทรนแดดมันส่องถึงเลยก็เลยไม่มืด
แล้วทำไมเขาต้องไปสร้างอยู่เหาะอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ก็มันเป็นรถไฟสกายเทรนไงมัน มันเออ เออ แดดมันส่องถึงไงมันก็เลยไปอยู่ข้างบน
เออเขาสร้างอยู่บนดินนะแดดก็ส่องถึง ทำไมเขาไม่สร้างอยู่บนดินน่ะ
ก็มันแดดส่องไม่ถึงใต้ดินน่ะ
นั่นไม่หมายถึงบนดินไม่ใช่ใต้ดิน บนดินน่ะเขาสร้างอยู่บนแบบธรรมดาไม่ต้องยกสูงได้ไหม ได้ไหม
ใช่ มันมีตาถ้ามันเป็นของเล่นอะมันมีตา ถ้าไม่ใช่ของเล่นอะมันไม่มีตาถ้ามันเป็น อ่า น้องตูนน้องตูน แต่ถ้าเป็นของเล่น
หนูเบาๆหนูเบา
อยู่บนดินได้ ไม่ใช่อยู่บนล่างอยู่บนดิน
ๆเหรอครับ
ครับ
แล้วใครพาขึ้นนะรถไฟ
น้าเมย์กับแม่หนู
อ่าสนุกไหมอ่ะ
สนุก ขึ้นนั่งหลายรอบ
อ๋อเหรอ จะไปใหม่ไหม
จะไปใหม่
ใครพาไป
ให้พ่อให้แม่ แล้วพ่อเขาให้พ่อเขาให้พ่อนั่ง
ไปเมื่อไหร่ถามพ่อดิ
ไปเมื่อไหร่ ครับไปเมื่อไหร่